โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมก็กลับมาอีกรอบนึงนะครับสำหรับ map Hunty Zombie นั่นเองนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกเป็นสคริปต์ฟรีที่ไม่ต้องหาคีย์นั่นเองนะครับสคริปต์ตัวนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า C Hub นั่นเองนะครับผมนี่ก็รองรับ map Hunty Zombie แล้วนั่นเองนะครับทุกคนในส่วนของเมนูฟังก์ชันนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนท่านผู้ชมเปิดใช้แล้วก็ในคลิปนี้ก็จะมีสอนท่านผู้ชมทำในส่วนของ auto run script ในตัวรันเดลต้าด้วยนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งเมื่อท่านผู้ชมเปิดสคริปต์มาแล้วนะครับก็สามารถเปิดตามผมได้เลยนะผมตรง auto kill monster นะครับกดเปิดไปนะครับ auto collect drop item ก็คือการเก็บเหรียญต่างๆนะครับก็กดเปิดไปนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผม auto replay นะครับก็จะเป็นการเริ่มเกมให้เราอัตโนมัตินะครับผมเมื่อมันจบเกมแล้วนะครับก็กดเปิดไปนะครับทุกคนส่วนตรงของ lobby เนี่ยนะครับก็จะเป็นการสร้าง map ให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับ difficult นะครับผมจะเป็นโหมดนะครับก็จะมีโหมด normal โหมด hard แล้วก็โหมด nightmare นะครับซึ่งผมจะเลือกเป็นโหมด nightmare เลยนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ตรง map นะผมจะเลือกไว้เป็น map โรงเรียนนั่นเองนะครับซึ่งสคริปต์ตัวนี้เนี่ยนะครับผมถ้าเราเล่นใน map โรงเรียนนะครับมันจะมี bypass นั่นเองนะครับทุกคนก็คือจบเกมได้ไวมากๆนะผมภายในประมาณ 3-4 นาทีนั่นเองนะครับทุกคนตรง player size นะครับผมจะปรับไว้ 1 แล้วก็กดไปที่ auto join ได้เลยนั่นเองนะครับแต่อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งไปกดนะครับผมมาตรงที่เมนูส่วนของเมนู setting กันก่อนนะเมนู setting นะผมถ้าหากท่านผู้ชมมีอาวุธหลายสล็อตนะครับท่านผู้ชมก็เลือกใช้ตามที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลยนะครับทุกคนซึ่งผมก็จะใช้เป็นสล็อตที่ 2 นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตรง school bypass ก็กดเปิดไปนะครับผมการใช้ skill นะครับผมท่านผู้ชมอยากเปิดไหมก็สามารถกดเปิดไปได้เลยนะครับทุกคนนี่นะเขาก็เขียนบอกอยู่นะว่าอย่ากดเปิด skill G นะครับผมก็ไม่ต้องเปิดไปนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็มีในส่วนของ webhook ขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับสำหรับใครที่มี webhook ใน Discord นะสามารถเอา URL ของ webhook นะครับมาใส่ในช่องตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เอาเป็น Discord ID นะครับผมหรือ Discord ในช่องนั้นเนี่ยนะครับทุกคนมาใส่ในตรงนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็สามารถกดเปิด 2 เมนูตัวนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะทำ webhook เป็นอยู่แล้วนะครับผมก็สามารถไปทำกันได้นั่นเองนะครับโอเคนะครับหลังจากที่ท่านผู้ชมตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดไปที่ Auto Join ได้เลยนะครับผมเมื่อท่านผู้ชมเปิด Auto Join เสร็จแล้วนะครับอันนี้ผมก็จะทำการรีเกม1ทีนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นการทำในส่วนของการรันสคริปต์อัตโนมัตินั่นเองนะครับซึ่งแอปที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็จะเป็นแอป File Manager ตัวนี้เลยนะครับผมสามารถโหลดได้จาก Play Store เลยนั่นเองนะครับก็กดเข้าไปนะครับผมแล้วก็ไปที่ Main Storage นะครับหลังจากนั้นก็ไปที่หาในส่วนของตัวรันที่ผู้ชมใช้ผมก็จะใช้เป็นตัวรัน Delta ก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็จะมีเป็นไฟล์ Auto Execute อยู่ตรงนี้กดเข้าไปนะครับผมจุด3จุดด้านบนมุมขวานะครับกดเข้าไปแล้วก็กดไปที่ New แล้วก็ไฟล์นะครับตรงนี้ท่านผู้ชมสามารถตั้งชื่ออะไรก็ได้ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมพิมพ์จุด txt แบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมนี่นะแบบนี้เลยนะครับแล้วก็กดโอเคเพื่อสร้างไฟล์ไปนะครับแล้วก็กดเข้าไปที่ไฟล์อีกรอบหนึ่งนะครับผมมันก็จะสามารถพิมพ์ได้แบบนี้นะทุกคนก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับนำสคริปต์นะครับผมหรือลิงก์สคริปต์นะครับมาใส่ในช่องตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็นี่นะครับนำสคริปต์มาวางแล้วก็กดไปที่ save มุมขวาบนนะครับแล้วก็กดย้อนกลับนะครับผมกลับไปที่ตัวรันได้เลยแล้วก็เข้า map อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับทุกคนเมื่อท่านผู้ชมเข้ามาในเกมแล้วเนี่ยนะครับผมมันก็จะทำการรันสคริปต์ให้เราอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็ทำการเริ่มเกมให้เราเลยนั่นเองนะครับทุกคนนี่นะมันก็จะเข้าห้องให้เรานะครับผมแล้วก็สร้างห้องนั่นเองนะครับทุกคนและเมื่อมันเข้ามาใน map เนี่ยนะครับเราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผมทางสคริปต์มันก็จะรันขึ้นมาแบบนี้เลยนั่นเองนะครับทุกคนนี่นะครับผมก็จะสามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของความไวในการฟาร์มนั่นเองนะครับมันก็จะรวบรวม monster มาอยู่ที่เดียวกันแล้วก็โจมตีแบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งความไวในการฟาร์มเนี่ยผมบอกเลยว่าไว มากๆนั่นเองนะครับทุกคนเพียงแค่นี้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถปล่อยให้มัน auto run สคริปต์ไปได้แบบยาวๆเลยนั่นเองนะครับเราก็จะสามารถฟาร์มเงินได้นะผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดาบคู่ใหม่เนี่ยนะครับก็สามารถใช้สคริปต์ตัวนี้ในการฟาร์มได้เลยนั่นเองนะครับผมฟาร์มได้ไวมากๆนั่นเองนะครับแต่ในบางทีนะผมท่านผู้ชมก็อาจจะโดนซอมบี้ตีได้นะผมแต่ถ้าหากท่านผู้ชมมี buff แวมไพร์นะครับผมแล้วก็ buff healer นะครับท่านผู้ชมก็จะสามารถ heal ตัวเองได้แบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนเนี่ยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูตอนที่มันอยู่เลเวลที่3ละกันนะครับว่ามันจะจบไวแค่ไหนนะทุกคนโอเคนะครับทุกคนในตอนนี้นะผมก็มาถึงในส่วนของ wave ที่ 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะมาเปิดในส่วนของวิทยุให้เราอัตโนมัติแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็จะทำการจบเกมให้เรานะครับผมในทันทีเลยนะทุกคนก็จะเป็นการบายพาสนะครับผมบอกเลยว่าโคตรจะดีนะครับสำหรับสคริปต์ตัวนี้นั่นเองนะครับทุกคนนี่เห็นไหมแป๊บเดียวนะผมฮอมารับแล้วนะครับแล้วมันก็จะเด้งขึ้นฮอให้เราอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของเวลานับถอยหลังนะครับในการหลบหนีนั่นเองนะครับเราก็รอเวลาตรงนี้เนี่ยนะครับผมมันนับถอยหลังจนเสร็จนั่นเองนะครับ นี่นะครับผมตอนนี้นะครับก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปเลยนะว่าใช้เวลาจบเกมนะภายใน 3-4 นาทีนั่นเองนะครับแล้วเราก็ได้รับเงินมาแบบเต็มที่เลยนะครับก็คือ 18,000 นั่นเองนะครับทุกคนสำหรับใครที่มีโค้ดคูณ 2 ก็กดใช้ไว้นะครับผมนี่นะก็ได้เงินมาแบบเต็มๆแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมจะเป็นประมาณนี้ละกันนะท่านผู้ชมก็ลองไปใช้งานกันดูนั่นเองนะครับทุกคนหากมีปัญหาอะไรก็สามารถไปเข้า Discord ของผู้ทำกันได้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะผมจะขอตัวลาไปก่อนฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผมเจอกันครับ